สวัสดีครับ Tiger Mop มหัศจรรย์นะครับแอดมินเพจนะครับผม Tiger Mop เป็นม็อบแบบถูแห้งนะครับอ่าอันนี้ก็เราจะมารีวิว Tiger Mop ยี่สิบสี่ นิ้วให้ให้กับลูกค้าชมนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวลองดูพื้นทางนู้นนะครับก็จะเป็นคราบนะครับพื้นเห็นไหมฮะอ่าพื้นก็เป็นคราบอันนี้เป็น Tiger Mop ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับอันนี้เราก็จะมารีวิววิธีการถูนะครับ ลูกค้าถามมาหลายท่านอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการถูนะครับหลังจากที่เราเตรียมผ้าเตรียมอะไรเตรียมน้ำมันปุ๊บวิธีการถูก็อย่างนี้ครับผม ถูจากซ้ายขวาซ้ายขวานะครับเหมือนเป็นเลขเป็นเลขแปดนะครับ อ่าแอดมินจะถูให้ชมนะครับ ถูซ้ายขวาซ้ายขวาครับรอบแรกเราถูเก็บฝุ่นนะครับ มีสามขั้นตอนนะครับในการทำความสะอาดพื้นแบบม็อบถูแห้งนะครับ รอบแรกถูแห้งเพื่อเก็บฝุ่นที่อยู่บนพื้นนะครับพอหลังจากนั้นก็ใช้ผ้าหมาดๆถูนะครับเป็นขั้นตอนที่สองนะครับพอหลังจากนั้นปล่อยให้พื้นแห้งแล้วก็ถูซ้ำด้วยม็อบแห้งอีกรอบนึงครับ แค่นี้เองครับขั้นตอนใช้ไปเจ็ดวันนะครับ เจ็ดวันแล้วเราก็ซักอ่ะพอถูเสร็จแล้วก็มาสลัดดูครับ โอ้ขอกล้องใกล้ๆหน่อยครับดูซิครับฝุ่นเยอะไหม โอ้โหนี่ฮะเห็นไหมฮะฝุ่น ฝุ่นเยอะมากฮะอ่ะ น้องขนสุนัขน้องขนสุนัขขนแมวก็ถูทำความสะอาดได้นะครับถูแล้วก็ ถึงเวลาแล้วก็ไปสลัดทิ้ง นะครับอันนี้ก็เป็นคราบเยอะนะครับ อย่างนี้ครับ อ่าวิธีสลัดก็ จับด้ามไว้อย่างนี้นิดนึงนะครับ ถ้าเราจับด้ามไกลเนี่ยมันจะเขย่าไม่ได้เขย่าไม่สะดวกแล้วก็จับตรงข้อนี้นะครับ อ่าวิธีการเขย่า นะครับ อ่าแล้วก็มาดูหน้ามันนิดนึงก็ เห็นไหมฮะฝุ่นออกหมดแล้วแล้วก็เหลือจะเหลือแต่คราบบนพื้นแล้วก็ใช้ไปประมาณสักเจ็ดวันครบเจ็ดวันก็ เอาไปซักนะครับซักก็เหมือนซักผ้าปกตินะครับ ล้างน้ำเปล่า ตากแดดให้แห้ง แห้งสนิทฉีดน้ำมันเข้าไปอีกรอบนึง ก็ใช้ได้เจ็ดวันครับแค่นี้เอง นะครับผม เดี๋ยวไปด้านนู้นนะครับ ว่าแบบถูแห้งนะครับไม่ต้องออกแรงมากนะครับผม ถูซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ ถูแล้วก็ข้อข้อสลัดทิ้งนอกบ้านนะครับจับใกล้ๆข้อต่อนะครับอย่าไปจับด้านบนแล้วด้านบนมันจะเคาะไม่ได้นะครับ จับตรงนี้นิดนึงนะครับก็ยืนขึ้นแล้วก็เคาะ อันนี้ก็จะมีขนสุนัขเยอะมากนะครับ ถูแล้วเราก็เคาะถูแล้วเราก็เคาะแค่นั้นเองครับ Tiger Mop ยี่สิบสี่นะครับ Tiger Mop ยี่สิบสี่นิ้วแข็งแรงทนทานใช้งานง่ายนะครับเป็นด้ามอลูมิเนียมนะครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเรื่อง คราบและฝุ่นบนพื้นก็ ทักมาสอบถามแอดมินกันนะครับ จบขั้นตอนการรีวิว Tiger Mop ยี่สิบสี่นิ้วครับ Tiger Mop มหัศจรรย์ขอบคุณครับเราให้มาก ให้คุณมากกับความสะอาดสวัสดีครับ